ครับตามที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มีนโยบายในการพัฒนาครูและนักเรียนด้านทักษะภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็โดยใช้กรอบ มาตรฐานสากล CEFR เนื่องจากว่าอยากรู้ว่า คุณครูของเราหรือว่าเด็กของเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถหรือมีทักษะ ภาษาอังกฤษมากน้อยเพียงใดนะครับจึงได้มีนโยบายในการพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานครเนี่ย ก็ถือว่าเราให้ความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับเรื่องการพัฒนาครู แล้วก็นักเรียนนะครับด้านทักษะแล้วก็สมรรถนะด้านภาษาอังกฤษนะครับ เราจึงมาคิดหาวิธีการเราจะทำอย่างไรให้ มีวิธีในการพัฒนาครูของเราอย่างไงโดย ยึดกรอบมาตรฐาน CEFR โดยครั้งนี้กลุ่มพัฒนาครูนะครับแล้วก็กลุ่มนิเทศได้เป็นเจ้าภาพร่วมกัน แล้วก็เชิญชวนคุณครูที่มีความสามารถด้านเทคโนโลยีนะครับก็มีหลายๆโรงเรียนที่มา ร่วมกับเราเช่นโรงเรียนพญาไทนะครับโรงเรียนบ้านหนองบอนแล้วก็อีกหลายโรงเรียนนะครับที่เอ่ยชื่อไม่หมด แล้วก็เชิญชวนครูภาษาอังกฤษนะครับที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ผ่านการทดสอบนะครับ ของ CEFR เนี่ยได้ระดับที่ อาจจะเป็นระดับ C นะครับหรือระดับ B2 เนี่ยให้มาถือว่าเป็นต้นตัวอย่างนะครับเป็นแม่แบบ เมื่อเรามาคุยกันแล้วเราก็หาทางว่าเราจะพัฒนากันอย่างไรนะครับ คิดนวัตกรรมถือว่าเป็นนวัตกรรมในการพัฒนาที่มีความยั่งยืนนะครับ มากกว่าการพัฒนาแบบวันเดียวแล้วก็จบเลยเนี่ยเชื่อว่าอาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเราจึงคิด นวัตกรรมในการพัฒนาที่ใช้เทคโนโลยีมาผสานกับภาษาอังกฤษนะครับซึ่งในการพัฒนานี้เราใช้ แบบออนไลน์หรือเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับจะมีทั้งความรู้มีองค์ความรู้นะครับมีตัวอย่างข้อสอบนะครับตั้งแต่ระดับพื้นฐานคือ A1 ถึงระดับ C2 ซึ่งเป็นระดับชำนาญการนะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับคุณครูในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร หรือผู้ที่สนใจนะครับอยากจะเข้ารับการพัฒนาเราจะ วางโปรแกรมอันนี้ไว้ในเว็บไซต์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ท่านสามารถพัฒนาตนเองหาความรู้ได้ตนเองแล้วก็เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะไปทดสอบสมรรถนะภาษาอังกฤษของท่านเองว่าท่านอยู่ในระดับใดนะครับ หวังว่าการพัฒนานี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่ง กับคุณครูทุกคนแล้วก็ท้ายที่สุดเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับนักเรียนของเราด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางโสภาหงส์ประภาวงศ์เป็นศึกษานิเทศนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการสอบ CEFR โดยฉันเองเนี่ยเข้าสอบภาษาอังกฤษ ตามกรอบ CEFR วันที่ 16 สิงหาคมปี 2563 เป็นข้อสอบ Versant ได้ระดับ B1 ค่ะ ก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับพี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาอื่น เกี่ยวกับแนวทางการเตรียมตัวในการสอบนะคะ ก็คือว่า บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยจะใช้ข้อสอบคนละตัวกับคุณครู เพราะว่าคุณครูจะใช้ข้อสอบ Lingual Skill แต่บุคลากรทางการศึกษาจะใช้ข้อสอบ Versant ตัวข้อสอบ Versant เนี่ยมันจะมีอยู่ 9 part นะคะ ซึ่ง part ที่ 1 part A จะเป็นการ read out loud อ่านออกเสียงดังๆ อันที่ 2 ก็คือ repeat คืออ่านซ้ำ ตามที่เห็นข้อความแล้วเราก็อ่านเดี๋ยวข้อ 1 เป็นอ่านออกเสียง part ที่ 2 คือเป็นอ่าน เท่าพูดตามที่เราได้ยิน 3 ก็คือเรียงประโยคใหม่ให้ถูกต้อง เขาให้มาผิดแล้วเราเรียงใหม่ 4 ก็คือฟังบทสนทนาระหว่างสองคน แล้วตอบคำถามสั้นๆ 5 ก็คือพิมพ์ข้อความที่เขาให้มา อันนี้ก็จะวัดความเร็วในการพิมพ์ 6 เป็นการสอบไวยากรณ์เติมคำในช่องว่าง 7 ก็คือเป็นการ dictation นะคะ เป็นการ เขียน ตามคำบอก ได้ยินที่เขาพูดมาเป็นประโยค เราก็เขียนตามคำบอก ก็คือพิมพ์ตามคำบอก ถัดไป 8 ก็จะเป็นการอ่านข้อความ 30 วิ ประมาณ 3 ประโยค แล้วให้เราสรุป เป็นเนื้อหาตามความเข้าใจของเราใหม่ เป็นใจความสำคัญ อันสุดท้ายจะเป็น passage ยาวเลย แล้วให้เราสรุปความเห็นของผู้เขียนว่ามีความเห็นอย่างไร เป็นสอง part นะคะ ซึ่ง ที่สอบที่ B1 มานี้ ในการเตรียมตัวของเรานะคะ ก็คือ เราเข้าไปศึกษาใน YouTube จะมีคำว่า Versant นะคะ เราพิมพ์คำว่า Versant ก็จะมีแนวทางข้อสอบเยอะมาก สร้างความคุ้นเคยกับข้อสอบ แต่ถึงกระนั้นนะคะ ก็มีความผิดพลาดตรงที่ว่า เครื่องมือในการสอบของเราอะค่ะ ตอนที่ไปสอบประสบการณ์ตรงตอนนั้นก็คือ เราไปสอบที่ศูนย์สอบแล้วหูฟังกับตัวไมโครโฟน มันมีปัญหา หรืออาจจะเป็นตัวเราเนี่ยที่ศึกษาไม่มากพอ นะคะ ก็คือไม่ได้ฟังตอนที่ เราไม่ได้ฝึกพอนะคะ ตอนที่พอได้ยินเสียงปุ๊บเขาให้เราพูดมันจะมีคำว่าปิ๊บหรือคลิก เราอาจจะพูดก่อน พอได้ยินจบปุ๊บ ระบบยังไม่ได้คลิกให้เราพูด เราพูดไปก่อน พอรีบพูดไปก่อนมันทำให้ระบบไม่ประมวลผล การพูดของเรา ก็เลยทำให้ตัวฉันเองอ่ะ ผลสอบการพูดนะคะของตัวเองอยู่ A คือพอออกมา กราฟอันนี้คือใบคะแนน ไม่ทราบมันสะท้อนไหมคะ ก็เดี๋ยวถอดให้ดูเนาะ นี่ค่ะจะเห็นว่าทักษะการพูดเราต่ำมาก ทั้งที่ในความเป็นจริงอ่ะเราก็มั่นใจว่าเราพูดชัดเจน แต่พอผลสอบออกมา กลายเป็นว่าตัวไมโครโฟนกับตัวอุปกรณ์นะคะเพราะฉะนั้นก็หนึ่งตัวเราเองอาจจะไม่ได้ศึกษารายละเอียดของการคลิก นะนอกจากการวัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษแล้วมันก็วัดทักษะคอมพิวเตอร์ด้วย ตัวข้อสอบเวอร์ชันนี้เหมือนมันจะโฟกัสไปที่การทำงานมากกว่าการเรียนการสอน เป็นทักษะเฉพาะตนแม้กระทั่งวัดการพิมพ์นะคะพิมพ์สัมผัสอย่างรวดเร็วสำหรับคนทำงานอันนี้ก็เป็นข้อเสียเปรียบของ บุคลากรทางการศึกษาเวอร์ชันนะคะที่ในตัวของคุณครูเองนะคะก็คือคุณครูจะสอบ Lingual Skill อันนี้ก็จะแนะนำให้ท่านไปดูใน cambridge.org จะมี test สำหรับผู้ทดสอบทดลองสอบของ Lingual Skill นะคะก็คือคะแนนรวม ก็คือ 48 คะแนนเขาจะเทียบให้ว่า เป็น B1 นะคะ CEFR ทักษะการอ่านของครูเราส่วนใหญ่จะดีเพราะว่าเราอ่ะ จะเน้นการอ่านนี่ที่อยากจะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาก็คือว่า เข้าไปฝึกฝนตัวเองเป็นระยะระยะและเรื่อยๆสำหรับตัวฉันเองตอนนั้นมันเวลามันกระชั้นได้รับโควต้าสอบแล้วเราก็รีบเข้าไปฝึกใช้ระยะเวลาในการฝึกไม่นานอยากจะขอ เน้นย้ำกับพี่น้องว่าให้เราฝึกบ่อยๆให้คุ้นชินกับข้อสอบนะคะ ระดับใดมันไม่ได้สำคัญเท่ากับการได้ฝึกฝนพัฒนาตนเองเขาขอให้เป็นกำลังใจกับทุกๆท่านนะคะที่จะเข้าสอบ 1. หมั่นฝึกฝนเรื่อยๆทบทวนตลอดสร้างความคุ้นเคยและคุ้นชินกับข้อสอบมันจะไม่มีอะไรแตกต่างกันมากจะซ้ำๆๆฝึกบ่อยๆนะคะฝึกบ่อยๆให้มีความคุ้นชินและเคยชินก็ขอขอบคุณทุกท่านขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพรใจได้ตั้งใจนะคะ คุณครูจากโรงเรียนวัดอมรินทรารามค่ะ สอนภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ ได้มีการเข้าสอบภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR เมื่อปีพุทธศักราช 2563 ค่ะ ณ ศูนย์ HCEC นะคะ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคล เพื่อความเป็นเลิศนะคะ ในวันที่ 13 กันยายน 2563 ณ โรงเรียนสตรีวิทยาคมนะคะ ซึ่งผลสอบมาได้ B1 นะคะทีนี้ในการเตรียมตัวในการสอบนะคะ ก็มีการทบทวนเนื้อหาบ้างในบางส่วนนะคะ ก็ใช้เวลาส่วนเท่าที่มีนะคะ เพราะการทำงานเราก็ทราบกันอยู่แล้วเรามีงานกันมากมาย เพราะฉะนั้นใช้เวลาส่วนที่เหลือในการทบทวนหลักไวยากรณ์ ทบทวนคำศัพท์นะคะ และมีการฝึกในการเปิดหาข้อมูลศึกษาจากเว็บไซต์ต่างๆ และลองฝึกทำแบบฝึกหัดจากเว็บไซต์ต่างๆค่ะ แล้วก็ในขณะที่ไปสอบนะคะ ก็ทำตัวสบายๆค่ะ ไม่เครียด ทำใจให้สบาย เวลาฟังนั้นเคล็ดลับก็คือในการฟังเราสามารถใช้การจับคำจับความนะคะ จับคำจับความจับ keyword จากในการฟัง แล้วมาใช้ในการตอบ โดยทุกครั้งที่จะฟังนะคะ ให้อ่านโจทย์ก่อนเพื่อให้ทำความเข้าใจ หลังจากนั้นจับ keyword จากที่ในการฟัง แล้วก็มาใช้ในการตอบค่ะ แล้วก็ทำใจสบายๆนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะ พี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆรุ่นต่อๆไปนะคะ สู้ๆและทำได้แน่นอนค่ะ พี่เชื่อในความสามารถของน้องๆและในศักยภาพของทุกคน ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเสริฐจันทร์กระจ่างเลิศครับ สอนอยู่ที่โรงเรียนพญาไทในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับผม แล้วก็ชั้นระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ครับ ผมสอบได้ระดับ B2 นะครับ ในการสอบวัดความรู้ภาษาอังกฤษ CEFR ตอนปี 60 นะครับ รุ่น Boot Camp นะครับผม ตอนแรกเลยเนี่ย ผมมาสอบได้ระดับ B1 จากนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ให้กลุ่มที่สอบได้ B1 นะครับ เข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเอง แล้วก็มาสอบวัดความรู้ CEFR ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ผมก็เลยสอบได้ B2 ขึ้นมานะครับส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมสอบได้ B2 เนี่ยครับก็ส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ผมได้รับการอบรมในคอร์สที่ทางกระทรวงศึกษาธิการได้จัดให้ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยผมก็พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเองเนี่ยจากการที่ผมจะชอบดูคลิปของคุณครูสอนภาษาอังกฤษหลาย ๆ ท่าน เช่นคุณครูดิว คุณครูแนนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ หรือว่าคุณครูคริสโตเฟอร์ไรท์อย่างเงี้ยครับ ก็คือจะอาศัยจากการดูคลิปเป็นส่วนใหญ่ครับ แล้วก็จะซึ่งครูพวกนี้นะครับ จะสอนเราในเรื่องของการออกเสียง ในเรื่องของการใช้หลักไวยากรณ์ด้วย แล้วก็แต่ละท่านเนี่ยครับ จะมีเทคนิควิธีการจำที่ดีมาก ซึ่งทำให้เราจำในเรื่องของหลักไวยากรณ์ต่างๆได้ ส่วนในเรื่องของ listening ซึ่งเป็นทักษะที่ผมค่อนข้างไม่ถนัดนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการดูภาพยนตร์นะครับ ที่มีภาษาไทยนะครับ เป็น subtitle นะครับ แล้วก็ดูการ์ตูนนะครับ ดูการ์ตูนฝรั่งนะครับ ดูการ์ตูนฝรั่งแล้วก็ฝึก listening นะครับ โดยเอาข้อสอบของพวก TOEFL หรือว่า TOEIC นะครับ มาฝึกฟังอยู่เรื่อยๆนะครับผม ซึ่งพอเราฝึกบ่อยๆเนี่ยครับ มันก็จะเกิดความชำนาญขึ้น ผมก็คิดว่าน้องๆเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับผม ในการสอบ CEFR ถามว่ายากไหมไม่ได้ยากนะครับ ซึ่งถ้าเราฝึกฝนอยู่บ่อยๆ เราสามารถที่จะสอบได้จนถึงระดับ B2 หรือว่า C1 เลยนะครับ ซึ่งผมก็กะจะพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะสอบได้ C1 เช่นเดียวกัน เรามาทำความฝันให้ได้ C1 ไปพร้อมๆกันนะครับ ที่ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณครูสอนภาษาอังกฤษทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายมิติโอจสานนท์ ครูโรงเรียนราชวินิต สอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ครับ ผลสอบภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR ปี 2565 ถูกจัดอยู่ในระดับ C1 จากหน่วยงานบริษัท EduSoft ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีเตรียมตัวก่อนสอบสักเล็กน้อยนะครับ โดยวิธีที่ผมยึดมีหลักการหรือแนวคิดมาจากเรื่องของพีระมิดการเรียนรู้ ซึ่งคุณครูทุกท่านก็คงจะทราบกันดีนะครับว่า หลักการทฤษฎีพีระมิดการเรียนรู้ ได้กล่าวถึงอัตราของการจำเนื้อหาหรือสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปได้ โดยถ้าเราเรียนรู้แบบ passive หรือว่าเรียนรู้แบบการรับฟัง การจำ การอ่าน อัตราการจำจะค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับการเรียนรู้แบบ active หรือการได้ลงมือทำ ซึ่งจากหลักการทฤษฎีพีระมิดการเรียนรู้นี่เอง ที่ผมได้เอามาใช้ในการเตรียมตัวก่อนที่จะสอบภาษาอังกฤษครับ โดยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นความโชคดีของผมด้วยที่เป็นคุณครูเอกภาษาอังกฤษ จึงได้มีโอกาสได้นำความรู้มาใช้ในการสอน ซึ่งทุกครั้งที่เราสอนก็เหมือนกับเราได้ทบทวน ได้เตรียม ได้ฝึกทักษะของตัวเองไปด้วย ดังนั้นเนื้อหาที่เราจะต้องใช้ในการที่จะสอนนักเรียน เราก็จะต้องมีการศึกษา ค้นคว้า ฝึกหัด ออกแบบทักษะต่างๆ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็เป็นส่วนที่ช่วยในการทบทวนให้ทักษะภาษาอังกฤษของผม ได้พัฒนาอยู่ตลอดเวลาครับ นอกจากนี้ในแง่ของชีวิตประจำวัน ผมก็ยังได้พยายามใช้ทักษะภาษาอังกฤษ ให้เป็นไปตามธรรมชาติอยู่ในชีวิตประจำวันอยู่เรื่อยๆ เช่น การอ่านหนังสือบทความต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษ การฟังเพลงเป็นภาษาอังกฤษ การได้ฝึกร้องเพลงเพื่อเป็นการฝึกการออกเสียง การพูด การเรียนรู้คำศัพท์ การใช้คำศัพท์ โครงสร้างประโยคต่างๆ จากเพลง จากภาพยนตร์ หรือซีรีส์ที่เราดูเป็นประจำครับ สิ่งเหล่านี้เมื่อเราได้ฝึกใช้บ่อยๆ ฝึกใช้อยู่ในชีวิตประจำวันเป็นประจำ ก็จะแทรกซึมเข้ามาในธรรมชาติโดยไม่รู้ตัว เวลาที่เราไปสอบ เวลาเจอข้อสอบ แทนที่เราจะต้องมานั่งจำหลักการต่างๆ เราก็สามารถใช้ภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติครับ สำหรับข้อแนะนำในการเตรียมความพร้อมก่อนจะสอบภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR สำหรับคุณครู เอกอื่นๆนะครับ ผมก็มีข้อแนะนำจะมาแบ่งปันเล็กๆน้อยๆดังต่อไปนี้ อันดับแรก ผมมองว่าภาษาเป็นทักษะที่เราต้องใช้เป็นประจำ ถึงจะสามารถใช้ได้ดีและใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาติ ให้ครบทั้ง 4 ทักษะทั้งฟัง พูด อ่าน เขียน โดยการฟังเราสามารถฟังได้จาก สื่อต่างๆที่อยู่รอบตัวเราในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลง ฟังภาพยนตร์ หรือว่าซีรีส์ที่เราชอบก็ตาม การพูด การฝึกพูดตามประโยคที่เราได้ยินจากภาพยนตร์ ซีรีส์ต่างๆที่เราดู หรือจะฝึกร้องเพลงจากเพลงสากล เพลงภาษาอังกฤษที่เราฟังก็ได้ครับ สำหรับในส่วนของการอ่าน เราสามารถอ่านภาษาอังกฤษที่อยู่รอบๆในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่ปรากฏขึ้น ตามสื่อสังคมออนไลน์ที่คุณครูใช้ เช่น Facebook อาจจะมีบทความภาษาอังกฤษในหัวข้อที่ท่านสนใจ ก็ท่านสามารถลองฝึกอ่านไปวันละเล็กวันละน้อยก็ได้ครับ สำหรับการเขียน ท่านสามารถบูรณาการภาษาอังกฤษเข้าไปในวิชาที่ท่านสอนได้ เช่น การที่ท่านจะสอน keyword ต่างๆ ในวิชาที่ท่านรับผิดชอบสอน ท่านสามารถสืบค้น ค้นคว้า หาคำศัพท์ภาษาอังกฤษของ keyword นั้นๆ แทรกเข้าไปให้กับนักเรียนได้ ก็เป็นการฝึก ให้เราได้รู้จักค้นคว้า รู้จักเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษใหม่ๆ ที่ตรงกับกลุ่มสาระหรือวิชาที่เราสอนได้อีกด้วยครับ ทั้งคำศัพท์และไวยากรณ์ต่างต้องอาศัยเวลาในการเก็บเล็กผสมน้อย เราไม่สามารถที่จะไปเรียนรู้ทีเดียวแล้วก็เก่งขึ้นมาได้ภายในชั่วเวลาข้ามคืน แต่ต้องเกิดจากการที่เราสะสม ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเรียนรู้ แล้วก็ค่อยๆฝึกฝน ทบทวนใช้บ่อยๆ ก็จะช่วยให้เราสามารถใช้ภาษาอังกฤษได้อย่างเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นครับ สำหรับคุณครูท่านใดที่ยังกลัวยังไม่กล้าสอบ ภาษาอังกฤษตามกรอบ CEFR หรือว่าสอบออกมาแล้วผลสอบอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร ผมขอเป็นกำลังใจให้นะครับ อาชีพคุณครูของเราเป็นอาชีพที่เราจะต้องเรียนรู้อยู่เสมอ พัฒนาตนเองอยู่เสมอ ถึงแม้ผลสอบจะยังออกมาไม่เป็นที่น่าพอใจนัก แต่ถ้าเราได้ฝึกฝนตัวเองบ่อยๆ ท่านก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ